สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับเข้มนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ของ Ford Ek Chanthaburi นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเข้มจะพาไปดูการ ตั้งค่าหน้าจอแล้วกันนะครับที่จะเอาเรื่องของรอบเครื่องนะครับขึ้นมาไว้ที่หน้าจอเรือนไมล์นะครับว่าทำยังไงนะครับทำไม่ยากเลย เดี๋ยววันนี้ตามมาดูกันเลยครับกับ Next Gen Ranger XL คันนี้เลยครับ อ่าตอนนี้เราอยู่ที่หน้าจอเรือนไมล์ของ XL นะครับ Ranger XL ของเรานั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เห็นไหมครับว่า เรือนไมล์นะครับไม่มี รอบเครื่องนะครับ ง่ายๆเลยครับ วิธีการเอารอบเครื่องขึ้นมานะครับ อย่างแรกนะครับกดที่ปุ่มนี้ครับ แถบเมนูนะครับ หาคำว่าการตั้งค่านะครับ กดเข้าไปเลย เสร็จแล้วปุ๊บ เนื้อหาบนหน้าจอครับ กดเข้าไปเลยครับ นะครับเขาจะถามเขาจะบอกเลยว่ามีม่านวัดด้านซ้ายกับม่านวัดด้านขวานะครับอ่ะ เราเปิดม่านวัดรอบขึ้นมาครับในด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ด้านขวานะครับเป็นอุณหภูมิน้ำมันเครื่องครับ เรียบร้อยเราก็กดปุ่มย้อนกลับครับแบบนี้ รอบเครื่องนะครับนะครับเป็นยังไงบ้างครับกับการตั้งค่าหน้าจอเรือนไมล์นะครับง่ายๆแบบนี้นะครับเอา เรียกว่าไงเอารอบเครื่องขึ้นมาอุณหภูมิของน้ำมันเครื่องขึ้นมาไว้ที่หน้าจอได้นะครับอ่ะวันนี้เข้มก็นำเสนอแค่นี้นะครับเดี๋ยวครั้งหน้านะครับมีทริคอะไรดีๆมานำเสนออีกติดตามได้ที่เพจ Ford Ek Chanthaburi นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ